โครงการอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วย โคก หนอง นา แห่งน้ำใจและความหวัง โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษก สืบสาน จากการลงพื้นที่สำรวจชุมชน พบว่า เดิมเคยเป็นท่าเรือ มีการขนส่งสินค้า ชาวบ้านอยู่กันแบบพี่น้อง อาชีพส่วนใหญ่คือการค้าขายและเกษตรกร มีประเพณีที่สำคัญคือประเพณีกำฟ้า ทำเพื่อขอฝนในการทำนา และเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ มีความอุดมสมบูรณ์ ดินเป็นดินร่วนปนทราย น้ำเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา มีการผันน้ำมาใช้ โดยใช้ภูมิปัญญากาลักน้ำ ลมได้รับลมหนาวมาจากตะวันออกเฉียงเหนือ และลมมรสุมมาจากตะวันตกเฉียงใต้ ไฟ เน้นการใช้พลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์ ทั้งเรื่องของการจัดการปลูกป่าห้าระดับ ป่าสูง กลาง ต่ำ เตี้ย และใต้ดิน เพราะต้องการจัดการปลูกพืชที่เหมาะสมกับอุณหภูมิและความร้อน และบันไดเก้าขั้น เริ่มที่ พออยู่ พอมี พอกิน พอใช้ พอร่มเย็น รักษา โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษก มีเนื้อที่ทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ไร่ สองงาน และอีก สี่สิบแปด ตารางวา มีพื้นที่ ห้าสิบ ไร่ ในการจัดทำโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ภูมิปัญญาที่เราพบคือ ปุ๋ย ยาฆ่าแมลง กาลักน้ำ ที่นอน และเครื่องปั่นนุ่น ต่อยอด ใช้แนวทางสตรีมในการจัดการเรียนรู้ด้วยการบูรณาการในกลุ่มสาระต่างๆ จากความร่วมมือในการวางแผน เลือก และจัดทำหลักสูตร ของผู้บริหาร คณะครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน สามารถสรุปได้ว่า เป็นแผน ซี และแผน บี ดังนี้ หนึ่ง สร้างรายวิชาสาระเพิ่มเติม สอง บูรณาการแปดกลุ่มสาระ ในรายวิชาเพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม จำนวนหนึ่งหน่วยกิต สองชั่วโมงต่อสัปดาห์ และในรายวิชาบูรณาการ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก ทุกกลุ่มสาระจะลงมาเรียนรู้ร่วมกัน ณ โคกหนองนา เอาพุตที่ได้ นักเรียนจะต้องมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่กำหนด มีรากฐานชีวิตที่มั่นคง ตามหลักสี่พอ พอกิน พออยู่ พอใช้ พอร่มเย็น และเป็นคนดีศรีรัชดา โดยโครงการอารยเกษตรของโรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษก จะต้องอยู่บนพื้นฐานของภาคีเครือข่าย ทั้งคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ภาครัฐ และเอกชนในทุกภาคส่วน
มีความสุขทุกวันที่เดินเข้ามาในอาณาจักรแผ่นดินของพ่อ มีความสุขที่เห็นรอยยิ้มนะคะของคุณครูที่นอกจากจะสอนหนังสือนะคะ จัดการเรียนการสอน เขายังบูรณาการนะคะ ทุกตารางนิ้วในผืนแผ่นดิน ให้มีค่าเป็นเหมือนทองคำในยุคที่เราจะต้องมีคลังอาหารนะคะ เกิดขึ้นในสังคมประเทศไทย ไม่มีวันอดตายค่ะผอ.เชื่อ เพราะมั่นใจว่าอย่างน้อย เจ็ดสิบสอง ไร่นะคะ สองงาน สี่ตารางวาในแผ่นดินของพรหมบุรีรัชดาภิเษกทุกย่างก้าวรอยเท้าของพ่อ จะมีพวกเราเดินตามรอยเท้าของพ่อ และเราจะอยู่ด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ อยากให้ทุกคนนะคะ ได้แวะเวียนมาเยี่ยมชม โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกของเรา แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง ท่านจะรู้จักคำว่าอยู่อย่างพอเพียง อยู่ยังไงให้มีความสุข ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
หาของขวัญให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียว ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา